ใช่ กดตรงสตาร์ท
มันจะเป็นอันนี้ความดันสวยอะค่ะ
ใช่เป็นมันเอง
มันจะเป็นไม่ใช่ความดันสูงความดันสวย ความดันสวยนะคะ แต่น่าจะสูงอะ
หน้าจอมันไม่บอก มันบอกกระดาษออกมาเลย มันไม่ยอมบอกหน้าจอเรา
อ๋อเหรอ
อืม
แล้วที่มันเลื่อนอยู่นี่คืออะไร
มันเลื่อนเฉยๆแต่มันจะไม่ตีบอกหน้าจอ
ไอ้นี่ที่เราจะวัดแต่เพราะอะไรวะเราจะ
นี่ไงเนี่ยเห็นไหม20เราก็ประมาณเนี้ยความดันเรา
นี่ไง นี่ไงสองตัวแล้วก็สามตัว
อืมอืม
สามตัวบนสองตัวล่าง
เอาป้า
งานนี้ไปซื้อหวยป่ะ
อ่า
เนี่ยเพื่อนเราความดันปกติค่ะ
นี่สามตัวบนแล้วก็สองตัวล่างค่ะ